พระเก่งมารีพี่หน้าครั้งที่สี่สิบวันที่สิตอนที่หนึ่เจานาชรันุกคนขอทาวไเสียงสุดท้ายสุที่รมมนตาน้ลาน้ำชาสมพะเาแต่าทั้งที่างนนดีเสได้เป็นตัวานเดนั้นนอันที่หนึ่งอารมง ก็เยได้ธรสมาสัมพุทธยังยิงปิยุเพุเนริยนะโนนยานิตาละีทีิเดิตาอิยะหังพุทธงธรรมทังโตปุเชมิรัตนะยางธรรมจารามีส่วนที่นาฐามุตระมันตาอาเลตันั้นกเทวตาทัตตมังมืสสองุันตุงคงทังทนักเกเมือเดเกเื่อนีไม่เยนอิเกิดมืรู้ว่าเหังรูเรเกเตกุมภนย์เตุเทวจะ

ชื่อนักตนที้มีของตัวแต่ภาษานัตติเมทะนังอัญยังถังโอเมทะนังวะลานิเทนะตเตนะตตนที่มีของตัวแต่ภาษาเจ็ดบทสวดตอนนี้นะอะปะอะมะคะทาพุทธังนัเมรัตนะภูตตาสารีสะท <c oughs> ิตังธรรมังนัเมรัตนะภูตตาวิสุทธิทางสังฆังนัเมรัตนะสุติระทิฏิเอตังนัเมรัตนะรัตนะรัตยะวะหังสัมมาสัมโมติตาวัตุวิเสต อุตังอัญโยยะยุตตะอุนยโยขะวะสัพพะวะตังอันสุมิตายามิปีเตตวเทวยะถาติทันเทอเอกัองวินาจะทิตาเรสัมาสัมภะเวนะโลเกกะถาจิจาจิเรนัจปาตุโุตังคัมปีรายานะวิสยยานติทุตตาตังวิญูหิปติ โลกัมพีเกอิจิกกัรจุปาลภะนียังเกสันติทุทะทุวิตังกุนากายะายะทายะนามีเยวะชะตาชนะทายะสุวิสุตัมปิตมุปัสตังภะมะนะสิสุทธะสาษาธานังอุญญายติตาอานามะทะมุตตมะบุทยาณภูมัง ผู้ขาปรมุตตนามุ้ขาสาระนางคตานังบูชาและเหตุปัละมังอภิปูชาเนเนยะนิพานะตึกชี้กิริยาทุปานิตะจตังทำมายิเรตัมละโสมละนาสิทิยาจะสาธุวิตาตุกะเอวุปะเตวะนิยังวะเนียจารปิระนังธำนมานียมีวะตัตมาอิตังปิระตานังสาระนางคำนำหะ รัตตินาะติวังขะนะเนตุนามาตมานาภูเชมาจาปีสะสตังรุปะอันนาอิตาตัตตาหนอนุปาลิจาริาราราราาายาตตาตตตาจ่าปุญญะเยนะตัตตะสะสุก,กัเตนะทุขีพระเวมุเตชนะตัตสา,าจาสถาปีตัวดิโหตุโยเจ้าธรรมวินาธรรมยำหีบบัมมานาะภูโตโลกุตตะลา อิตมะโยนิยโตสุพุสุโพชยังตัตถโสปานิตะยะจายะยางปีโอตุวัตุเตยปะลิจิโตสุปัสสาทาคาโรแปดนะมะคารสิทธิกะถอโยจะกุมา ตุธานโมทโยโชโยวิญญาณธาตุตังตุตะเตติโลกัสสาวิตุทะมังคังนิยานิโกธรรมธาตุตัสสะตารีตะโหโหตังติกะโลกิเยโนธัมมังวะระตังธีระถานะมะมีโมหัปปะทารังอุปาทะตะธัมมันเตสักขาเตกะยะทิฏฐิโหตุกัมพะพันธะยะตะวินาทะเมนตุราธัมมะ เถนะจุกะตาจุโยโลกะตาปะบุปากิเลตเตชะตาตันโตตยังสันตินิยโยตโกอสาวาาตาธรรมะวิริตังโตโลติสังฆังวรัลลังติงรสา,านามามีพุทธทาลุพุทธังสัมาสีระติถิงอันเตระสาเตระยาสิทิโหตุสัาภัตตาระยาจวินาธะเมนตุ ก้าวไปสว่นโมกาในกระฐาน